สวัสดียามเย็นครับ รถเยอะมากเลยครับวันนี้เดี๋ยวพาไปดูหน่อย เข้ามาทำอะไรกันนี่ นี่ โน่นรถตู้ก็มา เอา อันนี้รถเก๋งใครนี่ นี่ นี่ โอ้ คันนี้แมลงวันนี่ รถแมลงวัน รู้เลย
โอ้ ตีซีนอายุเลย
เอา
โอ้ จริงสู้เอา
ไอ้พี่ ไม่ได้ไปซื้อปากซอยนะ
ไปไอ้
ไปที่ศรีสะเกษนู่น
ไม่ได้ไปคุยกับเฮียป่ะ ฮะ เฮียอนุศาสตร์อะ
ไม่ นี่ไปคนละทิศ
อ๋อ
ซื้อศรีสะเกษนู่นน่ะ
ถ้า
ไอ้ทองมันเซียนใส่ไปเสร็จ
ถ้าไปซื้อกับ
ไอ้ทองมันกองประจำเนาะ
ฮะ วางโดนแกนเนี่ย
ล้างแล้วพี่
ล้างแล้วปะ
ครับ ล้างโรย ล้างอยู่
หวา ได้แต่
คือไกลแล้ว
เล่นได้แต่
ตัวเดิม
ไปเป่าไหม เอาไปเป่าก่อนไหม
เชิญเลย เชิญเลยครับ สวัสดี
เนี่ย มีแต่ดินเลยนี่ นี่
ครับ แก้มาแล้ว
อ๋อ ใครทำกุญแจนี่
มีแต่ดินเลย
หน้าตาไปนานแล้ว
ใครทำกุญแจ
เอาทิชชู่มาเช็ดก่อนไหม
แจมติด
โอ้ โอ้ เอาทิชชู่มาหน่อยไหม
อันนี้ล้าง
อยู่ในบ้านอ่ะ
เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
ดิน
ล้างรอพี่นานแล้วน้อง
นี่นะ หมดกี่ขวดแล้วจ๊ะ หมดกี่ขวดแล้ว
เพิ่งจะหมด
แล้วก็ตีจาน
หมดไม่เยอะแล้ว หูเริ่มแดงอยู่
เจ็บเริ่มยาแล้ว
อู้ ทำกุญแจใหม่อีกแล้วป่ะ
ขยาย ขยาย
อ๋อ อันเดิม
เดิมแต่ตัด
บ่รู้สูตรแล้วป่ะ
กำลังเคาะ
อันนี้มีตัวล็อกไหม
มีครับ
มีเหมือนกันเลย
แต่ตัวล็อกตีจนขาดหมดแล้ว
<laughs>
เหมือนวันนั้นเนอะ ปกเรียนไม่คลาย
นี่เราทิชชู่เรา เอาทิชชู่เช็ดออก นี่ นี่ เช็ดออกให้
นี่แหละ ทั้งหมดแหละ เช็ดกันแหละทั้งหมดอ่ะ
เย้
เย็บโดนเลย
อ้าว เย้
ต้องถอดเสื้อก่อน เลอะอีก
ไปไหนมา ไปไหนมา ซื้อที่ไหนมา
เอ้า ไปซื้ออยู่ปากซอย
แค่นี้
ปากซอยไหน
ปากมัน
นี่ตรงแยกไฟแดง
ฮะ
ปากซอยสุรินทร์นะ
ปากมันนะ
เดี๋ยวถูกลอตเตอรี่
ก็มีสองอัน
ที่หนึ่งก่อน เดี๋ยวจะเปิดร้านขายอะไร
ถูกแล้วสองตัว
100
เออ
200 300 ไปแล้วห้าขวดเว้ย
ตายสิ ดูรถพี่ก่อน
100 100ถ้าบัตรมันได้ก็ได้
ไหนอะ
เดินทัวร์นะครับตอนนี้
เนี่ยที่มันหนักเนี่ยมันหนักอันนี้
อย่าไปกระสังนะ
เอานี่เราเอานี่ว่าเอานี่ยกมาเลย
เก็บแพงเลยนะ
ยกยังไงเนี่ย
เก็บแพงเนี่ย นี่คนนี้คนนี้คนนี้
คนไหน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  ไม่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 
ร่มใคร
เฮ้ย
พี่ไปดูดูนู่นดูไปดูเขามาดูรถหน่อยไป ไปบอกเขาหน่อย
พามาดูร็อกกี้
เลยไปเลยขับเลยพี่ ขับเลยงาน
แต่เราบอกขับไปเลย
อ๋อแล้วก็
ร็อกกี้ก็ไปดูแล้ว
ฮะ
ไม่มัน
เจะขอก็
อะไร
โฆษณาหน่อยวะ
เขามาดูกันขาว
อันนี้มันคืออะไร
เนี่ยมันอยู่ในร่อง
เป็นไร
ถ้ามันเล็กกว่าไอ้นี่
ไหน
นี่มันนี่เข้าไหนนะนี่เข้าไหน
ใช่ไหม
นี่ นี่ที่นี่
ยืดมากเลย
เอาลิงมัน
แล้วมันอยู่ตรงไหนอะตรงเนี้ย
ที่ดู นี่
มันต้องใส่ด้วยไหม ต้องใส่ไหม
ต้องใส่ครับ
ตัวนี้มีป่ะ
ไม่ได้หรอกมันเป็นพลาสติกไม่ใช่เป็นยาง
แต่เนี่ยดูมันเล็กเนาะ เห็นไหมดู
อ๋อ
อยู่นั่นที่อ๋อเก่ามันขาดหมดเลยป่ะ นี่แหละ เออ
นี่ไง
อ๋อเขาตัดดิ
ตัดบ่
นี่
ตัดแต่ว่ามันสนิทกันนี่พี่ดู
นี่มันตัดดินี่นี่เห็นไหมนี่
นี่แต่ว่ามันสนิทกันนี่ถ้าตัดนี่มันห่าง ดูอะ <laughs> อย่างเยอะ
ถ้าตัดออกก็หา
ไม่ต้องใส่ก็ได้
เนาะ
เออทำไมมันมาอย่างนั้น
ทำไมมันเล็ก
มันเล่นไฮโลกันเลยนะมองมา
อันนี้ใส่ได้ไหม
ได้ได้ใส่มาได้แต่เนี่ยดู
เยี่ยต่ำเลย
นี่นี่เนี่ย
เกี่ยว
ดีเลย เดี๋ยวเท่านั้นเลยมันใส่ไม่ได้ เดี๋ยวกันเยอะเลย
มันอยู่ตรงไหน อยู่
เดี๋ยวดูก่อน จำไม่ได้เราทงงัดออก
ตรงมันจำได้หมดเลยเคยถอดประจำคนถอดมาแต่ละทีไม่ได้ตรงเลยเป็นคนแงะเนี่ย ดาบเช็ดออก
ไม่ใช่ ตัวนี้มันอยู่ตรงนี้ นี่ นี่ไง นี่มันอยู่อย่างนี้
เนาะ
เอ๊ะ
ว่าแล้ว
ระน่ะถุง
ไอ้ทงนี่
มันอยู่ขอบนี้ นี่นี่นี่
โอ้ตกใจหมดครับ
นี่
เอาได้ตรงนั้นเป็นช่อง
เดี๋ยวมึงถอดจริงมึงถอดจริงเลยนะ
เดี๋ยว
แกล้งหรือเปล่า ช่างธงบรรลัยยนต์
อันนี้นอตรานี่อยู่ตรงไหนนี่
ต้องใส่
อันนี้อยู่ตรงไหนนี่ ฮะ
พูดบอกใส่ผิดเลยเมื่อกี้
อุ้ยยับนะธง
ธง ตัวนี้อยู่ตรงไหนยังไงนี่
ยับเลยธงเอ้ย
ตรงมานี่ ธงคนงานออก
นี่ไหม ตรงไหน
อันนี้นอตรานี่ ตัวนี้
ครั้งแรก
นี่ อันนั้นเรก
อันนี้ตัวใหญ่
ลองเลย
อันนี้นอกตรา นอกนาเลยนะ
ปาตุ้ม
นี่นกกรอมนี่นอน
นายส่ง
ไอ้ตัวบน
อ้าวคนถอดไปไหนแล้ว
ธงมันถอด
โอ้
ไอ้ตรงมันจะ
ธง
ไปไหน
อันนี้อันใหญ่ อันนี้
คนเปิดตำราแล้วอาจารย์ชูเปิดตำราแล้ว
ไม่ถ่ายอยู่ติดมือธงตแรก
ต้องถึงมืออาจารย์มิมไหมนี่ ช่างมิมอะไร
อ่ะ
นี่นกเคลยตแรก ลูกยางนี่นกกรอม นี่นกกรอม
อันนี้อยู่ตรงกลางไม่ใช่เหรอ
รถเดิน500,000
ฮะ
รถ
เท่าไหร่
นี่คันเนี้ย
เท่าไหร่
รู้ถาม
ตัวนี้อยู่ล่าง
พี่ดินคันนี้ปล่อยเท่าไหร่
เนี่ยน่าจะอยู่ล่าง
โอเคเนี่ย
ฮะ
โอเคเนี่ย
ล็อกกี้57
ผม ดูผลงานด้วย
ใช่ไหม ไม่ถูก
แรงเออแต่โอ้ขึ้นบอปริปริใหญ่เลย
เอา เสียบโอลิงเข้าไป
ขับไปจนหมดน้ำมัน
ใช่
ใช่ไหม
ครับ
เป๊ะเลยใช่ไหม นี่เป๊ะเฮ้ย เป๊ะไหม
เป๊ะ
ตอนแรกมาโคตรสดอ่ะ
มืดเนาะ
นี่ฝั่งนี้มันมืด
เสียงกุญแจดังพวงลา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 ง
ดังเซ้ย
เพลงอะไร
นั่นแหละพุงลางพุงลางกันเลย
ดังเลย
ไม่รู้มันดังมายังไง มันมีแค่นี้เองเนาะ
กงลังตะเกียบนะ
เอ้า อันนี้นะชู
อยู่ข้างบน
ใช่ไหม
นี่ดูในรูปมันเลย
ไหนดูดิ มีตำราอยู่
สีน้ำตาลน่ะอยู่ข้างบน
ใจเย็นเราใจเย็น ใจเย็นเย็นใจเย็น
เดี๋ยวตำราเกลื่อน
ถ้าซีลศูนย์อะมันมีไม่เยอะ
ปลอดภัยไหม
ขนาดนี้ ปลอดภัย ถ้าซีลศูนย์มัน
อย่าเพิ่งถือผมเมาแล้ว
เป็นซีลรวมมานะเป็นซีลประกอบมาเลย
ใช่ไหม
ใช่
หน่อยได้ตังค์ดี
ถ้าของศูนย์มันไม่มีอย่างนี้หรอก
ของศูนย์มันประกอบมาเป็นชุดมาเลยมาถึงก็ยัดใส่ยัดใส่ ไม่ได้มาแยกส่วนเลย
1,500หรอไม่แพงเนาะ
ครับ
แต่ของเทศอ่ะ
แต่น่าจะ3,000
เอาของเทศดีกว่ากัน
แพงหาซื้อยากเลย
อริยะเนอะฟรี
อิตาชิมันมีไหมอริยะคือ
ไม่รู้แหละน่าจะมีมั้งน่าจะมีรู้อะไรของแมคโครหลายๆ
แต่มันจะมีที่เรายืดไปซักไป แจ๋ว
แจ๋วพี่น้อง
ครับผมตอนยะ มาต่อนี่ด้วยเองกับจีเอง
ตัวลิงอยู่ไหนไหนไหนถุงที่อยู่ไหน
เขาเรียกไง
ถ้าไปชูแล้วไปชูถือไปแล้ว
ไม่ใช่ดูหน้าเป็นนะหน้าเป็นเกมมันต้องมี
สุดท้ายแล้วครับ
นี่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 
ผิดประเภทวะไม่ใช่กุญแจผิดประเภทนะ
ใช้งานผิดประเภท
เราไปเอาคอนเล็กมา
คอนเล็ก
อยู่ตรงขามยุ้งอ่ะพี่
ตรงขา
ต้องขาม
อยู่ตรงไหน
ตรงขามยุ้งอ่ะ
นี่
ใช่
ไม่พูดไทยยังพลาด
เล็กน้อย
ดูนะครับดูนะฮะ
ก็เป็นพูดไทยยังพลาด
ท่าน
ไอ้ตรงขา
ตัวนี้อะไร
โอ้ย
ผมขอโทษ
นี่เจ๊เลย
ตอนนี้มันลดแล้ว
ได้เจเลยนะ
ใช่ลดเหลือ
ไม่ได้เอาเลย
ผมพูดไทยเป็นหนึ่งหนึ่ง
ของมันมีตัว
ผมพูดไทยไม่ค่อยถนัดพี่
สูง
พูดไทยไม่ค่อยถนัด
ใช่ครับ
พูดไทยเป็นหนึ่งหนึ่ง
เป็นหนึ่งหนึ่ง
จะมีแบบตัวสูงคือ
เพราะว่า
แรม
การเราตอนเป็นเล็กเนาะเอา
สูง แรมกลาง
แรงเนี่ย
แต่ไอ้แรมสูงสูงอะมัน50,000 นี่ผม
แต่เกินกลองจ่าย
200เท่าไหร่นี่แหละ แต่เวลาถ่ายร้อนๆนะมันร้อนเร็วใช่ ถ่ายกลางแดดเนี่ยต้องปิดไอ้โหมดเครื่องบินไม่งั้นถ่ายไม่ได้ มัน
คนละยี่ห้อพี่ซีน
ฮะ
คนละยี่ห้อ
อันนี้ของแท้นี่
ฮะ
ของแท้ติดรถมา
มันไม่
อืม
ไม่
เหนื่อย
ไม่ปะ
เมื่อย บ้าเกรงเอาอยู่นิ่ง <laughs> อะไรเอ้ย
แต่ตอนนี้มันลดแล้ว น่าจะเหลือ ประมาณ20,000 กว่า แต่ว่าตอนผมซื้อมันเพิ่งเริ่มออกแรกๆก็ไม่มา
มีรำคาญ
เราใช้สมาธิครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะใส่กลับหัวกลับหาง
ลงเยอะเหลือเกิน
จันชูอายครับอายกล้อง
ไอ้กล้อง จัด
น่าอะไรลองต่อ แล้วมัน แตก
ได้อยู่ได้
นี่ของนอกอะไร อันนี้มันกันฝุ่นเฉยๆไม่มีผลเท่าไหร่หรอก
มี
เออต้องลองตีกัน
บะยำ
เราดำ ดำไปที่
เวนอระบบลุยไปตามเนี่ยนะ
มันน่าจะทำกิจมา
ล็อกเลยเนาะ
จิกเอาพี่ สุดเดิมจิก
จิกเอาแล้ว
นั่นนี่
ใช้สูตรจิกเอา
เหี้ยอย่างวะ
ใจกัน เจ้า
เดี๋ยวไปดูก่อน
ทำอะไรเพื่อนเนี่ย ไอ้ขับรถ
ว่ายังไง ไหนล่ะเขาไปแล้วบ่ ฮะ จะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกท่าน สวัสดีครับ ฮะ